สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Khunanya Soinak นะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาสุขศึกษาค่ะ จากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะคะ ของผลการใช้วิธีการสอนแบบเรียนปนเล่นวิชาสุขศึกษา เรื่องการปฐมพยาบาลและการใช้ยาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ซึ่งตรงกับการประเมินและพัฒนาตนเองนะคะ ตามข้อตกลง ว.PA ค่ะ ครู่นะคะ ค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะคะ ที่ดิฉันได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากดิฉันพบว่าในวิธีการเรียนรู้วิชาสุขศึกษาที่ผ่านมา เด็กๆเนี่ยจะขาดความตระหนักในเรื่องของความสำคัญของการเรียนวิชาสุขศึกษา เพราะว่าเป็นวิชาที่เด็กๆคิดว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ไม่แบบไม่ต้องสนใจมาก ไม่ต้องแบบทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ก็ แบบสามารถแบบเขามีความรู้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วพอเราสืบค้นไปคอยดูสังเกตเด็กๆไปนะคะ เขามีความรู้แต่ไม่ได้รู้ลึกนะคะ ไม่ได้รู้จริง ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยอยากจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาให้เด็กๆเนี่ยตระหนักในความสำคัญแล้วเรียนอย่างตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราเรียนแบบ วิธีการบรรยายไปเลย หรือให้อภิปรายแสดงความคิดเห็นน่ะ เด็กๆในวัยนี้นะคะ ในวัยชั้นนี้นะคะ เขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบมากนัก เพราะว่ามันจะขาดการมีส่วนร่วม การแสดงความคิดเห็น ขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันก็เลยลองก่อนที่จะเริ่มทำนะคะ ลองก่อนว่ามีการปรับวิธีการสอนของตนเอง ให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมมากขึ้น ปรับเป็นการเล่นเกมต่างๆนะคะ เพราะว่าดิฉันเห็นว่าการเล่นเกมเนี่ยเหมาะกับเด็กในวัยนี้ เด็กๆชอบเล่นเกมนะคะ แล้วเขาก็ชอบที่จะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ทำร่วมกับครูอย่างนี้นะคะ เราก็เลยอยากให้เขาเรียนเป็นเรียนปนเล่นนะคะ ผลปรากฏว่า อ่า อันนี้ทำในเรื่องอื่นๆก่อนนะคะ ก็ผลปรากฏว่าเด็กๆเนี่ยชอบนะคะ ส่วนใหญ่เลยชอบนะคะ มีความพึงพอใจ มีทัศนคติที่ดีขึ้นต่อวิชาสุขศึกษา แล้วก็มี ความตระหนักมากขึ้นว่าเรียนวิชานี้นะคะ ได้อะไรมากกว่าที่คิดนะคะ แล้วก็เด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นด้วยนะคะ มีผลลัพธ์ ทางการเรียนรู้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก็มากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ดิฉันก็เลยตั้งใจที่อยากจะพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของตนเอง ปรับปรุงวิธีการสอนของตนเองให้ สอดคล้องกับสิ่งที่ดิฉันรู้สึกว่าเป็นสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนี้นะคะทำเป็นประเด็นท้าทายขึ้นมาที่จะพัฒนาให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ เพื่อให้การเรียนวิชาสุขศึกษาเนี่ยมีความสุขนะคะ สนุกสนานไม่น่าเบื่อ เด็กๆเกิดความพึงพอใจ มีทัศนคติที่ดีต่อวิชาสุขศึกษา และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสุขศึกษาสูงขึ้นด้วยค่ะ นำไปสู่นวัตกรรมนะคะ ผลการใช้วิธีการสอนแบบเรียนปนเล่น วิชาสุขศึกษา เรื่องที่เจาะลึกลงไปก็คือการปฐมพยาบาลและการใช้ยานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ขึ้นมาค่ะ โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ใช่ไหมคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เริ่มทำเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เด็กๆได้กลับมาเรียนที่โรงเรียน แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนติดโควิด หรือบางคนผู้ปกครองนะคะ รู้สึกยังไม่ปลอดภัย ยังแบบอยากให้เด็กๆอยู่บ้านนะคะ ก็ได้เกิดความคิดว่าเออเราต้องแบบผสมผสานรูปแบบนะคะ เพื่อให้เด็กๆไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ หรืออยู่ที่โรงเรียน ซึ่งเป็นที่เรียนหลักของเด็กๆอยู่แล้ว เขาสามารถเรียนรู้ได้ไปพร้อมๆกัน เราเลยคิดรูปแบบมาเป็นทั้งออนไลน์ on hand on demand แล้วก็ on site นะคะ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆฝ่ายเลยนะคะ ในรูปแบบของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี นั่นเองนะคะ โดยครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ก็มีการพูดคุยกันถึงปัญหาที่พบเจอนะคะ แล้วก็ร่วมกันคิดวิธีการนะคะ ให้คำแนะนำข้อเสนอแนะแก่ทุกๆคนเอาไปปรับใช้กันนะคะ ก็เลยได้เป็นนวัตกรรมขึ้นมานะคะ วันนี้ก็จบการเสนอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ